วันนี้เราจะเออเปิดโรงแรมเออเอาเอาลืมเออวันนี้เราก็จะมาเปิดโรงแรมกันนะคะทุกคนโอ้โอ้เปิดเสียงครั้งแรกด้วยโอ้โอ้ตายตายตายวันนี้เราจะมาดูว่าเราจะพากทันไหมโอ้โอ้เต้นแล้วเต้นแล้ว
มีมากแตงโม
มาดูกันนะ <laughs> เอออะไรเนี่ยโอ้โอ้โอ้เอาโดดน้ำไปอืมเน้นเน้น
มากแตงโมมากส้มโอมากยมมากมีนอกจากนี้ก็
โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็นห้อง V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  I P แล้วก็อ่ะ อืม อืมโอ้โหเข้าบ้านไปเลี้ยวไข่เนี่ย เฮ้ยอ่ะอ่ะอ่ะแต่ว่าเราจะเปิดโรงแรมพรุ่งนี้นะทุกคน เพราะว่าเออ มันดึกแล้วอะไม่น่ามีคนเข้ามานอนก่อน ปิดไฟ เอาเอาใคร ใคร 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 เอออ่ะอ๋อเพื่อนเราเอง ทำอะไร โอ้โอเคเช้าวันต่อมาแล้วทุกคน โอเค เราก็จะมาหาเสียงกันเลยนะคะเออเฮ้ยหาเสียงอะไร เออ เออ เราขับรถไปดีกว่า เออ ฉลาดซะหน่อยก็จบแล้ว เออเออไปไปไปหาลูกค้ากัน อืม โอ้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 เอาเอาเอาโอ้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 ตายแล้วขับเร็วเกินไป โอ้ โอ้ ฉันไม่น่าขับเร็วเลย โอ้โอ้โอ้ มันติด โอ้ มันติด โอ้โอ้โอ้ไป คุณกระบองเพชรคะ สนใจไหมคะอ่ะเดี๋ยวชูป้ายกันโอเค คุณกระบองเพชรสนใจไหมคะอ่ะวิ่งร้อนไปนะโอ้ลูกค้า
弱いもう
โอ้โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วทำไมอ่ะเออเออนี่นี่เออฮะ โอ้ my gosh ไม่ไม่เออโอ้เราได้ลูกค้าคนแรกแล้วนะคะดูกันนี่นะคะลูกค้าคนแรกของเรา โอ้ my god โอ้เต้นไปได้สิคะเราไม่ใช่คนปกติ เชิญเข้ามาค่ะ เข้ามาค่ะ เออ เข้ามาค่ะอย่างนั้นแหละค่ะ โอเค อืม เออเออคุณลูกค้าเลือกห้องนี้ใช่ไหม คุณลูกค้า คุณลูกค้าเลือกห้องนี้ใช่ไหมคะ ก็จ่ายตังค์แล้วเนาะ โอ้ย โอเค จบแล้วค่ะทุกคน เออ งงไหม เออเออเออโอเค โอเค โอเค บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย